โอเค กลับมาอยู่เช่นเคยผมก็มาคนเดิม ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร ซึ่งเดี๋ยวเรามาบูเดี๋ยวเรามาดูบั๊กในเกมดอกัน มันจีจะ <coughs> มันจะมีบั๊กตรงนี้อยู่ ที่ที่ที่เราต้องต้องเน็ตไม่ดีนะครับตรงนี้ ผมเน็ตดี ถ้า ถ้ามันได้แล้วเราจะเข้าไปตอนตอนเรามาเราจะเข้าไปในนี้ เนี่ยมันเอา เนี่ย ไม่ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น เล่นเกมดอ แบบเน็ตไม่หยุด การบ้านทำแล้ว อะไรก็ทำแล้ว แล้วก็ช่วยกดซับกด กด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลัง ใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ไม่รู้จะเอาไอ้ ใส่ ติ๊ก ติ๊ก ดูดูดู ดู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  อ้าวทุกคนไม่เห็นมาเลยมีแต่เรา ไม่เงยเพื่อน ทุกคนกุญแจหาเลย บอกไว้ก่อนนะใครก๊อป วิดีโอผมไปทำเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณโดนดี ผมจะหาแล้วก็แบนเลยฮ่าฮ่า <coughs> พูดจริงนะถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปแบนเลย โอ้ ยากเย็นที่ อืมดีดีดีจูจู แต่ล่าสุดมันไม่ใช่แค่เดินทางตรงนะครับ มัน เออมันขึ้น ไปประตูตรงนั้นแต่ ตรงเนี้ยไอ ไอถ้าถ้าถ้าเป็นที่ ตรงที่มันมีสอง ประตูอย่างนี้แล้วแล้วมันมีบันไดขึ้นไป ตรงประตู ให้สังเกตก่อนนะครับว่ามัน เออว่ามันว่ามัน เป็นประตูที่มีตัวเลขไหมถ้ามีคุณเตรียม ตุยได้เลย อืม เพราะว่าเพราะว่ามัน เพราะว่า ลัสหรือเอ็ม ลัสเลย มันจะมากวนตีนเรานะ ไอเอ็มบูสมันจะมากวนตีน ก็คือมันจะพุ่งใส่เลยเอ็มบูส แนวเฉียง แต่ลัสก็คือผ่านได้นะส่วนเอ็มบูส แต่ต้องขอบคุณลัสนะครับที่ ที่เขาช่วยเปิดประตูให้เรา ให้ตาย เฮ้ย อันนี้โอ้โห ไหนวะเนี่ยกุญแจ โอ้เพื่อนไม่พอใจเพื่อนออกทีมเลย ดูดู ดู กระพริบอย่างนี้แสดงว่ามีไงเขา ว่า มัน เร็ว เวลาเหมาะเลยเดี๋ยว นี่นะ เย้ผ้าพันแผลมา อืม อืม โอ้โหตรงนี้เหมาะที่จะฟาร์มเลย ฟาร์มตรงนี้ง่ายสุดห้องเขา เอ้ยอัดวิดีโออยู่ ไปกับที่ทวดใช่ไหม โอเคประตูถัดไป เนี่ยนะครับ นี่ถึงขึ้นไป เนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นมันจะเป็นสีฟ้าหมดเลย เสียงสายขึ้น มีหมูอะไรกันด้วย กันไปฮะ ที่จริงไอ้ห้องที่มีท่อมันหายากอยู่แล้ว แต่ดำเจอสองรอบ ผมจะใช้ความเร็วแล้ว แล้วพอไอ้ลัสไปแล้วผมก็ออก แต่ไม่รู้ว่ามันพ้นแล้ว เราก็เลยถูกจับ อืม ก็รอให้ถึงสองวิก่อนที่จริง มีตู้ โอ้โหไฟกระพริบ อืม อะไรวะเนี่ย ตกใจง่ายแต่ใช่ไหม พอเราเห็นดวงตาปั๊บ เราปลอดภัยได้เลย เพราะว่ามันจะไม่มี ผีสับเปลือตัวไหนมาแน่นอน มันก็ขออภัยที่พูดคำหยาบ ขออภัยไว้ที่ หลังแล้วก็ตอนนี้ด้วย เพราะว่าเผื่อพูดไว้อีก อะไรเนี่ย ผ่านไปแค่สองประตูมาแล้วเลย ชื่ออะไรเนี่ยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หามก็ นี้ คิว อ้าว เอ้า ทำไมมันไม่ได้อะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราวางก่อน เตรียมตัวบิน นี่นะครับ ใส่ ตรงนี้ผมตายบ่อย ตอน ตรงนี้นะ อืม ไป อยู่คนเดียวอืม ชัวร์ เดี๋ยวตรงนี้จะไปแบบมีเพื่อนนะครับ จอยสิบสองกลุ่ม ไม่ใช่จอยสิบสองกลุ่มจอยสี่กลุ่ม ก็ทีหลังเดี๋ยวผมจะหาเว็บจอยสิบสองกลุ่มมาให้ทุกคนเล่นครับ แต่ก่อนอื่นนะว่าก่อน เพราะว่าดู เต็มเลย หนุก บางทีเราก็ไป กดขอเพื่อนนู่นนี่นั่นเอ่ยจน เพื่อนไม่รู้จะเอ่ยปากออกมายังไงแล้ว เพื่อนเขาจะถามว่ามึงเป็น คำนี้ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวโดนด่า แล้วคนไม่กินแบบ อืมมันมีโอกาสน้อยมากที่เด็กกุญแจมันตัวอยู่ในลิ้นชัก มีโอกาสน้อยมากที่กุญแจมันอยู่ในลิ้นชัก ในประตูที่หนึ่งความเป็นไปได้ศูนย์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 จุดหนึ่ง ใครเจอแฮชมอด ใครเจอ ทักมาบอกหน่อย โอเคเล่นโหมดลิก ก็มันไม่มีที่แอบไอ้รัฐมึงไม่ต้องมาหากูได้เลย ก็ไปเล่นแบบอื่นดีกว่าเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกหัวร้อน อายรู้แล้ว เตอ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  เออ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 อืม อืม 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 อืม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  เออ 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 เฮ้ยไอ้นี้มันไม่ โอ้ เอ้า วัด อะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาตลอด อีหยังวะเนี่ย เอา อ้าว What?
ใช่เลยเถอะ อืมเดอเดอ โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอาไอ้ไร เอา What? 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 ห้ามดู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  เดินไปอย่างเท่เท่ เยี่ยม What the fuck? ไอ้เพชรนี่เลยที่จะทำให้กูหัวร้อน จะ บับเบิ้ลบับเบิ้ลบับเบิ้ล บับเบิ้ล บับเบิ้ล แมว แมวแมว What? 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 The heck? What? What? What the fuck?
เ
Hmm?
ดังดังดัง อืม ใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่กูมาผิดทางเลยนี่หว่า เออ งั้น ก็จะรู้ว่า อืม ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ก็ What What the heck เอ้า อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรถ่ายคลิปอยู่ เอ้า หืมหืม เจอรอ แอมบูท แอมบูท แอมบูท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 แอมห่วย ฮิฮิ เด้อเด้อ หมาหมาหมา บุรี ดูดูดู เฮ เฮโฮ โฮเฮ เฮ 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 อืม เฮโฮ เท โต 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 ตุม ตุม What? What?
นี่ เจียว บักฮุ้งเส้นนี้ ซุกออกมา
อืมอืม
ตามมันต้นละ ลงมาหั่น
อืม
น้ำพริก
อืม
น้ำ
อืม เอาให้เรามาทางนี้ได้อีกแล้ว
กีบ่แก่ละขาดกีแต่สิจำปนน่ะ
เจ เจ
เว้ย หนึ่งอันนี้แล้วแม่มีแต่สิคัดเขาให้บักลา จำปนแล้วก็เลี้ยวตัว
ไม่ไม่ไม่
หนึ่ง
หื
อันเออหนูมีอัน
แล้ว
ไอ้ปนแหงอยู่ในตู้เย็น
ให้เรากลับไปเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห เจ้าส่งมาตายแชทกูไปดีกว่า
เอ้ยว่าสิ พัดเขาให้บักลาแล้วก็เลี้ยวตัวบ้าน
แต่ตอน
นั่นนั่นกูพอดีว่าสิพัด
จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แก้วกับปน